สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวนจันฑกานต์เกษตรแปลงเล็กเกษตรแบบง่ายๆแต่สร้างรายได้ให้กับเราทุกวัน นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูทำการทำความสะอาดและก็การเตรียมแปลงนะครับเย้เราได้แปลงผักกลับมาคืนแล้วนะครับ ก็หลังจากที่มีพายุโนอึลพัดผ่านนะครับตามด้วยนะครับฝนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตานะครับ เป็นอาทิตย์นะครับตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ สภาพที่เห็น ตอนนั้นก็คือนะครับแปลงผักเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับอ่าเตรียมแล้วนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้มันเตี้ยหน่อยหนึ่งเพื่อตากแดดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราลองไถแล้ว นะครับมันยัง ไถไม่ได้นะครับก็ ด้วยความชื้นของดินที่มีเยอะเกินไปนะครับมันไถไม่ได้นะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็คุณพ่อก็กำลังที่จะตัด ตัดหญ้านะครับให้มันสั้นนะครับเพื่อที่จะตากแดดไว้สักวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไถ ตากดินไว้อีกสัก รอบหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้คงจะตากดินไว้ไม่นานนะครับเนื่องจากว่าเราต้อง รีบทำการปลูกผักนะครับเพราะตอนนี้ผักเรา เหลือน้อยมากนะครับ แต่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็เดินตรวจสอบในส่วนของ ต้นกะเพราแล้วก็โหระพานะครับว่ามันใกล้จะตัดอีกได้หรือยังนะครับคือว่าเราเราตัดทุกวันนะแต่ว่าเนื่องจากว่า ฝนมันตกชุกเกินไปนะครับทำให้แปลงผักเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ โตยากนะครับโตยากนะครับ นะครับก็จะมีบางส่วนที่ที่มันได้ได้ได้ตายไป นะครับมาเดี๋ยวไปดูนะครับ นะครับนี่ก็เป็นแปลงแปลงโหระพาของเรา นะครับมานะ เนี่ยกะเพรานะครับก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับกะเพรา นะครับอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ลมแรงมากครับเพื่อนๆก้าวสู่หน้าหนาวอย่างเต็มตัวแล้ว นะครับก็การปลูกผักตรงนี้ก็จะยากนิดหนึ่งเพราะว่า เราเป็นพื้นที่ที่อยู่กลางกลางทุ่งนา นะครับมันจะต้องเจอกับ หน้าฝนเนี่ยมันต้องเจอน้ำเต็มๆนะครับเพราะว่านามันล้อมรอบสวนเรานะครับ นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น นาข้าวของของ อ่า เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับมานะครับ ไม่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ ก็จากที่แล้งแล้วมาตกตก หนักนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นกะเพราที่แปลงนี้ค่อนข้างที่จะเสียหายเยอะนะครับ นะครับ มันท่วมเลยนะครับเพื่อนท่วมจนไม่สามารถทำอะไรได้ นะก็มีแปลงนี้แปลงสองแปลงนะครับที่ มีปัญหาเยอะนะครับเห็นไหมครับ นะครับอ่า นะเพราะตอนนี้ก็คุณแม่ก็กำลังที่จะ ถอน ต้นที่ตายออกนะครับเพื่อที่จะทำการปลูกใหม่นะครับ นี่นะครับอ่า นะครับเพื่อนๆอ่านี่ฮะ อ่า นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูระดับน้ำกับระดับแปลงเรานะครับว่าเท่าๆกันเลย นะครับระดับน้ำนะครับ กับแปลงเราเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับทำให้การทำสวนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะล่าลำยากลำบากนะครับในช่วงนี้ก็คงต้องรออีกสัก เดือนหนึ่งนะครับแต่ว่า มันคงรอขนาดนั้นไม่ได้นะเพราะเราต้องกินต้องใช้ตลอดเนาะ นะครับ อ่า โบโบ นะครับอันนี้เป็นหมาประจำสวนประจำบ้านเลยนะครับ ที่เล่นนะครับ <laughs> ไม่มีอะไร นะครับ อ่านะครับอ่ะเห็นไหมตัดไปแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับ นะ อ่านะครับก็วันนี้มาพา พาเพื่อนมาดู การเตรียมแปลงของเราเฉยๆนะครับว่าเราจะ ได้ที่ อ่าปลูกผักนะครับที่เดิมของเรา นะครับเป็นการยึดคืนนะ <laughs> ยึดคืนจากจากฝนนะครับ นะครับอ่าเห็นไหมครับหญ้าที่มันยาวนะครับเราก็จะตัด อ่าส่วนหนึ่งก็เอาไปให้ ควายของเราเนี่ย ได้กินกันอีกส่วนหนึ่งก็ที่เป็นเศษๆก็ไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดไปนะครับเห็นไหมครับว่าการทำเกษตรของเราเป็นเกษตรแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมันยุ่งยากนะครับ อ่านะครับส่วนปุ๋ยของเราก็มีเหลือเฟือครับง่ายๆเดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยก่อน นะครับ ปุ๋ยของเรานี่มีเหลือเฟือเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของ ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้ไก่ไข่นะครับมันจะมีปุ๋ยคอกนะครับอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ ที่คอกควายนะครับนะฮะจะเห็นไหมว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในส่วนของปุ๋ยที่เป็นเป็นจากธรรมชาติ นะครับเป็นหลักนะครับฉะนั้นพืชผักของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ นะครับแปลงตรงนี้เนี่ยเรา จะทำการ ไถเพื่อที่จะปลูกกะหล่ำดอกนะครับซึ่งเป็นพืชที่ เป็นอ่าอะไรอ่ะ เราทำมาทุกปีในส่วนของของช่วงหน้าหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวแล้วเราก็จะทำตรงเนี้ยมันจะไปขายจนถึงเดือน กุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เราค่อยๆปลูกไปนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ที่ดินเรามีน้อยนะครับคงต้องรอการเก็บเกี่ยวก่อน นะครับเก็บเกี่ยวเสร็จเราถึงจะลงในส่วนของพื้นที่นา นะครับผมอ่านะครับก็ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของพวกเรานะครับเราจะอัปเดตสวนของเราไปเรื่อยนะครับ ให้ทุกท่านดูว่าเราทำการเกษตรแบบไหน นะครับทำไมถึงมีรายได้ทุกวันครับอาจจะไม่เยอะแต่ว่า ขอแค่จุนเจือครอบครัวเราก็ พอใจแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ